สวัสดีค่ะ ละครรอยรักแรงแค้นจัดเต็มความเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกเมื่อคืนนี้ ก็ได้กระแสตอบรับมากมายจากแฟนๆ งานนี้นักแสดงก็หายเหนื่อยเลยละสิคะ
รอยรักแรงแค้นแรงได้ใจใช่เลย ละครแอคชั่นดราม่าที่เพิ่มความเด็ดด้วยรสชาติของแนวสืบสวน ผู้กำกับสรัญยูวงกระจ่างมาแบบครบรสพูดเลยค่ะ
ฮะอย่างเมื่อวาน ระหว่างออกอากาศก็ถ่ายกันอยู่ฮะก็ทีมงานก็นั่งดูขนลุกกันดูไม่ถูกจะดูหรือจะเล่นอย่างไรกันก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ขอบคุณแฟนๆละครช่องเจ็ดทุกท่านครับ
ไม้ภัทรเดชปุ๊กลุกฝนทิพย์ขอบคุณทุกกำลังใจ แต่ว่าคุณคะ ใครที่กำลังหมั่นไส้ไม้ภัทรเดชอย่าพึ่งนะคะ เพราะความใจร้ายของคิมหันมีอีกเป็นกระบุงค่ะ
เจ็บมากค่ะ
นี่นี่เขาทำให้คนด่าผมเยอะมากเลย สงสารมุกลิน
หายเหนื่อยเลย
โน้ตวัชรบูรณ์ดูจากพฤติกรรมแล้วไม่สงสัยเลยว่าทำไมใครๆก็ฟันธงว่าเขานี่แหละคือฆาตกร แฟนๆชมว่าเล่นได้ดีจนอยากด่าเลยอะส่วนโบธัญญสุพางเมื่อคืนสาวๆทั่วประเทศ เริ่มกรอกตาบนเบะปากใส่ คนอะไรจะเคลมแฟนเพื่อนซะละคืนนี้รอดูเลยค่ะ โบมาหน้าหมั่นไส้กว่าเดิม
ใช่ไหม
บอกได้เลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสนุกความเข้มข้นความมันเท่านั้น
ผมบริสุทธิ์ฮะผมเชื่อว่าผมบริสุทธิ์ฮะคนบริสุทธิ์ยังไงก็บริสุทธิ์